Hello students. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Opal นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนโครงสร้างนะคะ What's your favorite sport นะคะ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันเลยดีกว่าค่ะ Describing structure เดี๋ยวมาลองฟังนะคะว่าโครงสร้างวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ ค่ะเด็กๆ โครงสร้างวันนี้นะคะที่เราเรียนนะคะเป็นคำถามนะคะแล้วก็คำตอบ เราจะขึ้นต้นคำถามนะคะด้วยคำว่า what นะคะ What's your favorite sport นะคะหรือเราจะพูดว่า what is ก็ได้นะคะ apostrophe s นะคะก็มาจากคำว่า is นะคะรูปเต็ม is นะคะเรามาดูคำศัพท์กันดีกว่านะคะ favorites นะคะ F A V O U R I T E favorite แปลว่าที่ชื่นชอบนะคะ ส่วนคำว่า sport sport แปลว่าอะไรคะเด็กๆ Great job แปลว่ากีฬานะคะ ฉะนั้นเรารวมกันในประโยคนี้ก็จะแปลว่า กีฬาที่คุณชื่นชอบคืออะไรใช่ไหมคะ เวลาตอบนะคะ ถ้าคำถามถาม What's your favorite sport เนี่ยให้เด็กๆนะคะ ตอบว่า My favorite sport is นะคะแล้วก็ตามด้วยกีฬาที่ชอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเด็กหญิง ผู้หญิงคนนี้นะคะ บอกว่า My favorite sport is swimming กีฬาที่ฉันชื่นชอบคือการว่ายน้ำนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าประโยคนะคะคำถามนะคะจะถามด้วย your นะคะของครูแปลว่าของคุณนะคะ เวลาตอบนะคะก็ต้องตอบโดยการใช้คำว่า my นะคะที่แปลว่าของฉันนะคะ เวลาแปลนะคะ แปลจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะคือกีฬาที่ชื่นชอบนะคะของฉัน แล้วก็คือนะคะกีฬาที่ชื่นชอบของฉันนะคะ my ก็จะเป็น 3 is ก็คือ แล้วก็ตามด้วยกีฬาที่ชื่นชอบนะคะ ก็คือการว่ายน้ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านประโยคต่อไปเลยนะคะ Repeat after me. What's your favorite sport? Repeat after me. What's your favorite sport? My favorite sport is skateboarding. Again, my favorite sport is skateboarding. ในประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่ากีฬาทำไมคะ กีฬาที่ชื่นชอบของฉันคือ skateboard การเล่น skateboard นะคะ Repeat after me. What's your favorite sport? Your turn. เก่งมากค่ะ แปลว่าอะไรนะคะเด็กๆ ประโยคคำถาม กีฬาที่ชื่นชอบของคุณคืออะไรนะคะ ตอบว่าเด็กๆช่วยกันตอบหน่อยค่ะ My favorite sport is running. กีฬาที่ฉันชื่นชอบคือการวิ่งนะคะ เก่งมากค่ะ ค่ะเด็กๆอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งคำถามและก็คำตอบนะคะ What's your favorite sport? My favorite sport is riding a bike. Great job. ค่ะมาอ่านอีกหนึ่งประโยคนะคะ ประโยคสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ What's your favorite sport? My favorite sport is flying a kite. Great job. Activity time. ค่ะเรามาดูการบ้านนะคะ ข้อ 1 lie เด็กๆว่าจะเปลี่ยนอะไรยังไงดีคะ เก่งมากค่ะ เปลี่ยน ie นะคะ เป็นตัว y นะคะ แล้วก็เติม ing ค่ะ เป็น lying ใครถูกนะคะ เช็คถูกนะคะ number two look look แปลว่าดูนะคะ เก่งมากค่ะ เติม ing ไปเลยนะคะ number three give give ที่แปลว่าให้นะคะ ตัดตัว e ทิ้งใช่ไหมคะ แล้วก็เติม ing เก่งมากค่ะ เป็น giving number four cook ก็จะเป็น cooking เด็กๆถูกกันไหมคะ number five write ที่แปลว่าเขียนนะคะ ตัดอะไรทิ้งเอ่ย หรือว่าเติมอะไรไหมคะ ใช่ค่ะ ตัด e นะคะ แล้วก็เติม ing เป็น write เป็น writing นะคะ เก่งมากค่ะ ค่ะงานในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ให้เด็กๆนะคะ จงเติม ing ให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ Number one draw sit eat walk hide do cut take tie put Number one draw แปลว่าวาดนะคะ วาดรูปนะคะ ฉะนั้นเราจะเติม ing ยังไงคะ โอเค เก่งมากค่ะ เติมไปเลยนะคะ draw ใครถูกเช็คถูกด้วยนะคะ Number two sit sit เก่งมากค่ะ เพราะว่าตัว I นะคะ เป็นอักษรทำไมคะ เสียงสั้นนะคะ ฉะนั้นก็เลยต้องเบิ้ล t ไปอีกหนึ่งตัวก็จะเป็น sitting Well done. Number three, eat นะคะ กินนะคะ เป็น eating นะคะ เพราะว่าเราไม่เติมไม่เบิ้ลตัว t เพราะว่ามีสระกี่ตัวคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ มีสระ 2 ตัวนะคะ ก็คือ ea นะคะ ก็เลยเติม ing ได้เลยนะคะ ถัดไปข้อ 3 walk ที่แปลว่าเดินนะคะ เติมไปเลยใช่ไหมคะ เป็น walking. Number five, hide ที่แปลว่าหลบซ่อนนะคะ หรือซ่อน ตัดตัวอะไรทิ้ง หรือเปล่าคะ โอเค ตัว e นะคะ ก็เป็น hiding. ข้อ 6 นะคะ do ที่แปลว่าทำนะคะ เติมไปเลยนะคะ doing เก่งมากค่ะ ถัดไป cut เติมตัว t อีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ เพราะว่าตัว u เป็นสระเสียงสั้นนะคะ ก็เลยต้องเบิ้ล t ถัดไปข้อ 8 นะคะนำนะคะ take นะคะ ตัดตัว e ทิ้งนะคะ ก็เป็น taking. Excellent. Number nine, tie นะคะ เปลี่ยนอะไรเอ่ย เปลี่ยน ie เป็น y นะคะ แล้วก็เติม ing เป็น tying นะคะ แปลว่าผูกนะคะกำลังผูกข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 10 put เป็น putting นะคะ เก่งมาก ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบสมุดขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆเขียนโครงสร้างวันนี้นะคะ คือการถามตอบนะคะ ให้เด็กๆเขียนตาม teacher เลยนะคะ A What's your favorite sport? แปลว่ากีฬาที่ชื่นชอบของคุณคืออะไรนะคะ เวลาเด็กๆเจอคำถามแบบนี้แล้ว เด็กๆก็จะต้องตอบว่าตามโครงสร้างนี้นะคะ My favorite sport is แล้วก็ตามด้วยกีฬาที่เด็กๆชอบนะคะ ก็จะแปลว่ากีฬาที่ชื่นชอบของฉันคือ อย่าลืมนะคะ เวลาถาม your ก็ต้องตอบ my นะคะ ถาม favorite sport ก็ต้องตอบ favorite sport เหมือนกันนะคะ จะตอบ yes no ไม่ได้นะคะ ในคำถามแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ดูภาพนะคะ แล้วก็ตอบคำถามจากภาพนะคะ ข้อ 1 วันนี้มี 5 ข้อนะคะ เด็กๆจะวาดรูปก็ได้นะคะ หรือไม่วาดก็ได้นะคะ ถ้าใครวาดก็วาด3บรรทัดติดกันนะคะ ไม่ต้องวาดใหญ่นะคะ หรือสามารถวาดก้างปลาแล้วก็หรือระบายสีได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เด็กๆอ่านพร้อมกันด้วยนะคะ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ What's your favorite sport? My favorite sport is ตอบอะไรคะข้อนี้กีฬาที่ฉันชื่นชอบคือ เล่นว่าว เด็กๆก็เอาคำศัพท์คำว่า flying a kite มาเติมนะคะ ถ้าใครเขียนไม่พอนะคะ เด็กๆสามารถต่อบรรทัดถัดไปได้เลยนะคะ ไม่เขียนติดกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ แต่ละคำมันไม่ได้เป็นคำเดียวกันนะคะ ต้องแยกด้วย Number two, What's your favorite sport? My favorite sport is playing badminton. Number three. อ่านด้วยนะคะเด็กๆ What's your favorite sport? My favorite sport is playing football. Number four. What's your favorite sport? My favorite sport is playing volleyball. ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 5 นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ What's your favorite sport? My favorite sport is skateboarding. My favorite sport is skateboarding. Thank you for joining. See you soon. ค่ะวันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนแล้วก็มีส่วนร่วมในการเรียนวันนี้นะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะเด็กๆคะอย่าลืมนะคะ วันนี้เราเรียนโครงสร้างนะคะที่ถามว่ากีฬาที่คุณชื่นชอบคืออะไรนะคะ ฉะนั้นโครงสร้างของมันก็ต้องขึ้นต้นคำถามด้วยคำว่า what นะคะ W H A T ที่แปลว่าอะไรนะคะ What's your favorite sport? เวลาตอบนะคะ เด็กๆก็ต้องตอบว่า my favorite sport is แล้วก็ตามด้วยกีฬาที่ชอบนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มีเพียงเท่านี้นะคะ